เคล็ดลับเลือกสีเสื้อมงคลประจำวันเกิด จะเลือกยังไงไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวีนะครับ ในคลิปนี้มีเรื่องราวของเคล็ดลับการเลือกสีเสื้อประจำวันเกิด มาฝากทุกคนนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับการเลือกสีเสื้อมงคลประจำวันเกิดนั้น ก็คือการเลือกสีที่ถูกโฉลกตามวันเกิดของเรานะครับ โดยเรียกว่าเป็นสีมงคลในเรื่องของการงานการเงินความรัก และสีที่ห้ามใช้ เรามาดูทีละวันกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ถ้าอยากเฮงเด่นดังในเรื่องของหน้าที่การงาน จะต้องเลือกใช้สีม่วง สีแดง ส่งเสริมเรื่องการเงิน สีส้ม สีน้ำเงิน ส่งเสริมเรื่องความรักได้แก่ เสื้อสีเหลือง เสื้อสีขาวนะครับ ส่วนสีเสื้อที่ห้ามใช้นะครับ ก็คือสีชมพู สีน้ำตาลนะครับ เป็นสีที่ไม่ได้ส่งเสริมหรือว่าเสริมดวงใด ๆ เลยนะครับ นอกนั้นยังไปบั่นทอนอีกด้วยนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ ส่งเสริมเรื่องการงานนะครับ ใครที่เน้นเรื่องการงานสำหรับคนเกิดวันจันทร์ใส่เสื้อสีน้ำตาล หรือว่าสีครีมนะครับ การเงินต้องเป็นเสื้อสีน้ำเงิน หรือว่าเสื้อสีเหลือง ถ้าอยากโดดเด่นในเรื่องของความรัก ได้แก่ใส่เสื้อสีชมพู หรือเสื้อสีแดง ส่วนเสื้อที่ไม่ควรใส่สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ก็คือเสื้อสีส้มนะครับ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดวันอังคารนะครับ ส่งเสริมเรื่องการงานเสื้อสีฟ้า เสื้อสีขาว ส่งเสริมการเงิน เสื้อสีน้ำเงิน เสื้อสีเทานะครับ ส่งเสริมเรื่องความรักได้แก่เสื้อสีส้มและเสื้อสีเขียว เสื้อที่ต้องห้ามหรือว่าไม่ควรใส่ก็คือเสื้อสีเหลือง เสื้อสีดำนะครับ ท่านที่เกิดวันพุธสีเสื้อที่เป็นมงคลในเรื่องของการงานก็ได้แก่ สีฟ้า สีเหลือง สีเสื้อที่ส่งเสริมเรื่องการเงิน คนเกิดวันพุธได้แก่ สีเทา สีขาว สีเสื้อส่งเสริมเรื่องความรัก คนเกิดวันพุธก็ได้แก่ สีชมพู สีน้ำเงินนะครับ ส่วนสีต้องห้ามหรือว่าสีที่เป็นกาลกินีก็คือสีเขียวนะครับ ต่อไปมาต่อกันที่ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ สีเสื้อที่เป็นมงคลเสริมดวงเรื่องการงานก็ได้แก่ สีฟ้า สีเหลือง สีส่งเสริมเรื่องการเงินของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีก็คือสีแดง ถ้าต้องการส่งเสริมเรื่องความรักก็ให้ไปใช้เสื้อสีเขียว หรือว่าเสื้อสีเหลืองนะครับ ส่วนสีต้องห้ามสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสก็คือไม่ควรใส่เสื้อสีเทาหรือว่าเสื้อสีส้มนะครับ มาต่อกันที่วันศุกร์นะครับท่านที่เกิดวันศุกร์นั้น เน้นเรื่องการงานต้องใส่เสื้อสีฟ้า หรือว่าสีชมพูนะครับ ถ้าการเงินเสื้อสีเหลือง เสื้อสีขาว อยากมีความรักนะครับ หรือว่าส่งเสริมเรื่องความรักก็จะต้องใส่เสื้อสีเขียว หรือว่าเสื้อสีครีมนะครับ ส่วนสีต้องห้ามคนเกิดวันศุกร์ก็คือสีดำและสีน้ำเงินนะครับ ต่อไปคนเกิดวันเสาร์สุดท้ายนะครับ เน้นเรื่องการงานนะครับส่งเสริมการงานก็คือต้องเป็นเสื้อสีเขียวหรือสีน้ำเงินนะครับถ้าอยากโดดเด่นหรือว่าส่งเสริมเสริมดวงในเรื่องของการเงินก็ได้แก่เสื้อสีดำและเสื้อสีม่วงถ้าเน้นเรื่องความรักให้ใส่เสื้อสีชมพูนะครับสีเสื้อต้องห้ามคนเกิดวันเสาร์ก็ได้แก่เสื้อสีส้มและเสื้อสีเหลืองนะครับนี่ก็คือสีเสื้อมงคลเสริมดวงประจำวันเกิดท่านที่เกิดวันต่างๆนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ